บทบาทหลักรออยู่แน่นอน มาริช สัมฤทธิเวชหรือที่รู้จักกันชี่น้อยกลอยใจถ่ายภาพคู่กับพี่เอ ศุภชัยแฟนคลับเฮคาดจะมีผลงานเร็วๆนี้ แห่เปิดวาร์ปกันยกใหญ่เลยทีเดียว หลังนักปั้นมือทองเอ ศุภชัย ศรีวิจิตรหรือพี่เอของน้องๆทุกคนในวงการบันเทิงได้ลงภาพคู่กับหนุ่มหล่อหน้าคมพร้อมกับคิดอีโมจิหัวใจสีขาวรัวๆ ซึ่งหลังจากที่พี่เอได้ลงภาพลงในอินสตาแกรมมีแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวอาทิเกือบจำน้องชี่ไม่ได้ ชี่น้อยมาเจอพี่เอแล้วกรีดดน้องชี่ น้องชี่น้อย ตามน้องมาสักพักแล้ววอวอครับน้องเขาคือใครคะและติดตามน้องได้ยังไงบ้างคะเป็นต้น ต้องบอกว่าหนุ่มหล่อคนนี้หรือชี่น้อยของพี่ๆแฟนคลับมีชื่อจริงว่า มาริช สัมฤทธิเวชโด่งดังในแฮชแท็กชี่น้อยกลอยใจจาก Facebook ลูลูกุเซนกวนชัยและ TikTok ลูลูกุเซนกวนชัยของคุณแม่ต้องบอกว่าแต่ละคอนเทนต์ที่คุณแม่ทำมาให้แฟนๆได้ดูนั้นน้องชี่น่ารักมาก สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนจริงๆ ปัจจุบันหนุ่มชี่หรือมาริชอายุ 20 ปีแล้ว มีพี่ชายหนึ่งคนชื่อมาวิน ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกากับคุณพ่อคุณแม่มีความสามารถด้านดนตรีมากๆ ด้านกีฬาก็ไม่แพ้กันส่วนความหล่อไม่ต้องพูดถึงมาเต็มเฟรมมากๆ และกับภาพล่าสุดในอินสตาแกรมของพี่เอ ศุภชัยที่ถ่ายคู่กับชี่น้อยทำเอาแฟนคลับฮือฮาเลยทีเดียว หรือว่าเร็วๆนี้น้องชี่ขวัญใจพี่ๆจะมีผลงานแล้วบทพระเอกรออยู่แน่ๆค่ะ